การลดน้ำหนักหลังคลอดและให้นมบุตรนะครับอย่างปลอดภัยเนี่ย ทำยังไง วันนี้สิ่งหนึ่งนะครับที่ หลายๆคน มีคำถามนะครับมาถึง ผมเนี่ยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักในกรณีของแม่นะครับที่หลังคลอดบุตรแล้วนะครับแล้วก็ กำลังให้นมบุตรอยู่นะครับควรจะลดน้ำหนักแบบไหนให้มีเขาเรียกว่าให้มีความปลอดภัยนะครับในตัวของคุณแม่เองสามารถลดน้ำหนักได้ในขณะเดียวกันคือลูกของเราเนี่ยนะครับก็ สามารถได้โภชนาการจากน้ำนมแม่นะครับและก็ไม่เป็นอันตรายนะครับโอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมี คนที่เรารู้จักคนที่เรารักนะครับหรือญาติของเราที่ ต้องการลดน้ำหนักหลังคลอดนะครับ แชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้เขานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้ดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัยนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับ แน่นอนว่าคนที่หลังคลอดนะครับโดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรอยู่หรือว่าให้น้ำนมของลูกน้ำนมลูกอยู่เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือโภชนาการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าลูกของเรานะครับก็จะได้รับโภชนาการที่ดีจากนมของแม่นะครับเพราะฉะนั้นโภชนาการของคุณแม่เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณแม่ต้องได้รับหลายๆคนนะครับหันมาลดน้ำหนักโดยการที่ อดอาหารหรือพยายามควบคุมอาหารบางคนไปควบคุมในแง่ของแคลอรี่นะครับแล้วก็ทำให้เราจำกัดจำเขี่ยในเรื่องของการทานอาหารซึ่งประเด็นนี้เนี่ยจะไม่ work เลยสำหรับ โภชนาการที่ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะอย่าลืมว่าลูกของเราเนี่ยจะได้รับในส่วนของโภชนาการที่ดีจากน้ำนมแม่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการอดอาหารหรือการจำกัดอาหารเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ดีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เคยดูในส่วนของไลฟ์ผมอยู่แล้วแล้วก็ได้มีการศึกษาข้อมูลนะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักแบบถูกต้องหรือถูกวิธีเนี่ยผมก็จะไม่ได้แนะนำนะครับให้ เราเนี่ยอดอาหารหรือว่าไม่ได้แนะนำให้เราเนี่ยควบคุมปริมาณอาหารจนเราไม่สามารถได้รับโภชนาการที่ถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับแล้ว หลังจากที่ คลอดบุตรนะครับหรือคลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยเนี่ยเราสามารถใช้สูตรที่ผมเคยให้ไปได้นะครับก็คือในส่วนของ IF นะครับ 4412/16 Balance Nutrition นะครับหรือในส่วนของ intermittent fasting นะครับบวกกับการที่เรา ควบคุมในเรื่องของมีระยะการพักการทานอาหารซึ่งถ้าเกิดสมมติเราทานในเรื่องของคุณภาพของอาหารเนี่ยในมื้อหลักที่ดีอยู่แล้วการ fasting ก็จะไม่ได้มีผล ในเรื่องของการที่ทำให้โภชนาการเปลี่ยนแปลงโอเคไหมครับวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับ เราต้องมาโฟกัสว่าในส่วนของการที่เราจะลดน้ำหนักโดยการที่เราทำ IF หรือ Intermittent Fasting นะครับ CC 12/16 ในคุณแม่ที่หลังตั้งครรภ์นะครับหลังคลอดบุตรแล้วเนี่ยทาน 3 มื้อแบบนี้นะครับโดยที่ Balance Nutrition นี่คือเป็นส่วนสำคัญสิ่งแรกเลยนะครับที่เราควรจะดูแลในมื้ออาหารหลักของเราก็คือเรื่องของปริมาณโปรตีนจะต้อง มีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมนะครับมีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงนะครับต้องการโปรตีนในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยอยู่แล้วประมาณ 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับซึ่งเราคุยเรื่องนี้กันไปเยอะแล้วนะครับในหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมานะครับแต่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับหรือ สำหรับคุณแม่ที่คลอดบุตรแล้วนะครับแล้วกำลังให้นมบุตรนะครับสิ่งที่สำคัญเลยคือโภชนาการเพราะฉะนั้นโปรตีนนะครับหรือว่าในส่วนของสารอาหารตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเพิ่มปริมาณนะครับเป็น1กรัมนะครับหรือ 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมก็ได้นะครับในแง่ของการเลือกรับประทานอาหารเพื่อจะใช้ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักในมื้ออาหารหลัก ในสูตรที่ผมเคยคุยไปในเรื่องของ IF 44 12/16 นะครับ โปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ควรที่จะได้รับอย่างเพียงพอนะครับเพราะว่าเป็นสารอาหารที่ให้กับลูกน้อยของเราด้วยเวลาที่ คุณแม่ให้นมบุตรนะครับแล้วก็ในส่วนของไขมันจำเป็นนะครับหรือไขมันดีเนี่ยเราสามารถทานได้นะครับในปริมาณสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับอย่างที่ผมเคยคุยไปแล้วเราอาจจะต้องเลี่ยงนะครับถ้าเกิดจะลดน้ำหนักหลังคลอดเนี่ยเราก็ น้ำมันพืชนะครับหรือน้ำมันที่มีโอเมก้า 6นะครับเช่นน้ำมันจากถั่วนะครับน้ำมันจากเมล็ดพืชต่างๆซึ่งจะทำให้มีภาวะการอักเสบเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่ไม่ work นะครับน้ำมันดีนะครับที่เข้าไปในร่างกายรวมถึงโอเมก้า 3 ก็สามารถผ่านทางน้ำนมแม่เนี่ยไปให้กับบุตรได้หรือให้ลูกเราได้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของวิวัฒนาการในเรื่องของระบบสมองต่างๆของเด็กด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณแม่อาจจะต้องเลือกในส่วนของหรือควบคุมหรือการดูแลในเรื่องของปริมาณน้ำมันนะครับที่หรือการทานน้ำมันที่ดีและหลีกเลี่ยงน้ำมันที่ไม่ดีโดยเฉพาะน้ำมันที่เป็นในส่วนของกลุ่มโอเมก้า 6 ที่กระตุ้นการอักเสบนะครับแต่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่เราต้องคุยกันในวันนี้นะครับในการที่เราทำในส่วนของ intermittent fasting นะครับแล้วก็ balance nutrition โดยการที่เราควรจะลดน้ำหนักโดยการที่เราทานแบบ low carb นะครับหรือ low carbohydrate หรือตัดคาร์โบไฮเดรตนะครับสิ่งหนึ่งเลยถ้าเกิดสมมุติว่า คุณแม่เนี่ยหลังตั้งครรภ์นะครับแล้วหลังคลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับคลอดบุตรเรียบร้อยแล้วก็ให้ บุตรหย่านมแล้วลูกเราหย่านมแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าโปรแกรมเนี่ยตรงนี้ได้อย่างเต็มที่โอเคไหมครับได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่กำลังให้นมบุตรอยู่นะครับคนที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยการทาน low carb หรือการทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยในปริมาณที่น้อยเกินไปเนี่ย จริงๆแล้วก็อาจจะมีผลนะครับบ้างแต่ไม่ได้มีผลเยอะนักนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราควรจะควบคุมและดูแลตรงนี้นี่คือประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องมานั่งคุยกันนะครับเพราะว่ามันก็จะมีงานวิจัยนะครับบางงานวิจัยว่า คุณแม่นะครับหลังตั้งครรภ์นะครับหลังคลอดบุตรนะครับแล้วก็ให้นมบุตรอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่ง ที่กิน low carb มากๆหรือ low carbohydrate มากๆคือน้อยกว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า20กรัมต่อวัน ผลลัพธ์ก็คือ มีการรายงานนะครับมีการรายงานว่า มีโอกาสในเรื่องของการเกิดในเรื่องของกรดนะครับที่เกิดกรดในเลือดนะครับหรือเลือดเป็นกรดจากคีโตนซึ่งเกิดจากการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยได้โดยภาวะนี้เนี่ยไม่ได้เกิดกับทุกคนเกิดในเป็นบางคนเท่านั้นหรือปริมาณน้อยเท่านั้นนะครับโดยคุณแม่บางคนเนี่ยก็จะเป็นนะครับซึ่งตามรายงานงานวิจัยหรือการเก็บสถิติตรงนี้เนี่ยก็มีเคสไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นหลัก10คนแต่ผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ยัง ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าการที่เราพอ คนที่กิน low carb นะครับหรือ low carbohydrate ตอนช่วงให้นมบุตรนะครับในการลดน้ำหนักเนี่ย เกิดภาวะกรดในเลือดเนี่ยเกิดจากภาวะอะไรแต่เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการในเรื่องของการปรับนะครับสมดุลในร่างกายเพื่อให้โภชนาการเนี่ยสร้างน้ำนมไป ที่ลูกนะครับหรือที่เด็กเนี่ย เพราะฉะนั้นคือก็จะเกิดภาวะนี้ได้แต่เกิดปริมาณน้อยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในขณะที่มันมีรายงานแบบนี้ว่า คุณแม่นะครับหลังคลอดลูกแล้วนะครับกำลังให้นมบุตรอยู่แล้วก็ใช้ในเรื่องของ การทาน low carb หรือการทานคาร์โบไฮเดรตน้อยเนี่ย มีผลในเรื่องของ น้อยกว่า20กรัมเนี่ยมีผลในเรื่องของการที่มีโอกาสเลือดเป็นกรดได้เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมจะแนะนำแบบนี้นะครับคือให้คุณแม่หลังตั้งครรภ์นะครับที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยสามารถนะครับใช้หลักการที่ผมให้ไปนะครับโดยการที่โฟกัสในเรื่องของ low carbohydrate เนี่ยให้ไม่น้อยกว่า50กรัมต่อวัน 50 กรัมต่อวันนะครับนั่นก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของตรงนี้ได้นะครับซึ่งคุณแม่อาจจะต้องได้รับคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการดูแลตรงนี้ส่วนในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตที่50 กรัมต่อวันเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกรับประทานให้มากขึ้นนะครับแทนที่เราจะเป็นตัวของคาร์โบไฮเดรต แปรรูปต่างๆหรือการขัดสีขัดขาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวน้ำตาลเราอาจจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตจากแหล่งธรรมชาติหรือ real food หรืออาหารจริงนะครับเป็นหลักเช่นนะครับเราอาจจะต้องได้รับคาร์โบไฮเดรตจาก พืชนะครับที่ เป็นพืชหัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นมันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมันเผือกฟักทองอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่ได้รับคาร์โบไฮเดรตตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารอย่างอื่นไปด้วยนะครับแล้วก็ทานเป็นข้าวกล้องที่มีจมูกข้าวดีกว่าข้าวขัดขาวแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมาโฟกัสนะครับในเรื่องของการดูเนี่ยสำหรับ คุณแม่ที่ หลังคลอดบุตรแล้วต้องการลดน้ำหนักนะครับถ้า บุตรหย่านมแล้วลูกเราหย่านมแล้วเนี่ยเราสามารถทำในส่วนของสูตร IF Intermittent Fasting นะครับ 4-4-12/16 Balance Nutrition โดยการกิน Low Carbohydrate นะครับหรือตัดคาร์โบไฮเดรต รวมทั้งในเรื่องของการที่กินโปรตีนเนี่ยในปริมาณที่ดีและไขมันที่เหมาะสมได้เลยไม่มีปัญหาและปลอดภัยนะครับส่วนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็หลังคลอดแล้วนะครับและกำลังให้นมบุตรอยู่นะครับ เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนโดยการที่ทำในส่วนของ low carbohydrate เนี่ยอย่างน้อยนะครับให้เราทานเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยในมุมมองของผมคือ ประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า50 กรัมนะครับในคาร์โบไฮเดรตต่อวันนะครับซึ่งถ้าเทียบเป็นข้าวนะครับถ้าเทียบเป็นข้าวเนี่ย50 กรัมต่อวันก็คือประมาณ1ทัพพีครึ่งถึง2ทัพพีประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เน้นเป็นในเรื่องของข้าวกล้องนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ทานข้าวนะครับก็ให้เป็นในส่วนของคาร์โบไฮเดรตตามธรรมชาติอย่างพืชผักที่ มีแป้งเป็นส่วนประกอบแต่ก็จะมีสารอาหารอย่างอื่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ คุณแม่ตั้งครรภ์นะครับและให้นมบุตรเนี่ยควรจะมาโฟกัสนะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่าวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักที่ work หลังคลอดที่จะทำให้คุณแม่เนี่ย สุขภาพดีนะครับและลูกของเรานะครับก็ได้รับสารอาหารหรือโภชนาการที่ดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่คุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ย ตัวของโปรตีนนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรจะกินให้ถึงนะครับแล้วก็กินให้พอเหมาะรวมทั้งเป็นโปรตีนที่มาจากแหล่งธรรมชาติที่ดีนะครับและอย่าลืมนะครับในส่วนของไขมันดีนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มโอเมก้า3อาจจะมาจากปลานะครับโอเมก้า3จากไข่จากในส่วนของอาหารนะครับที่เป็น อาหารตามธรรมชาตินะครับเพื่อให้ลูกของเราเนี่ยได้รับสารอาหารพวกนี้เข้าไปในเรื่องของการดูแลระบบสุขภาพของเขานะครับและก็การเจริญเติบโตที่ดีนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากฝากไว้ ในส่วนของไลฟ์นี้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยก็มีคนถามประเด็นนี้เข้ามานะครับแล้วก็จะถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณแม่ที่ต้องการลดน้ำหนักหลังคลอดบุตรนะครับซึ่งมีหลายคนมากๆเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติไลฟ์นี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับหมอหยก TV นะครับใน Fanpage นี้รวมทั้งนะครับใน YouTube ที่เราจะติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะครับ